ประชุมสภาเนี่ยวันที่ 11 วันพุธนะ วันพุธ 12 พฤหัสฟังผมดีนะ 13 วันศุกร์ 14 วันเสาร์ 15 วันอาทิตย์ 16 วันจันทร์ ตามรายงานบอกว่าจะไปประชุมครม.วันจันทร์ ผมก็เร่งให้กับประชาชนไง ผมก็เร่งให้บอกว่าทำไมต้องไปประชุมวันจันทร์ ทำไมรู้ไหม ตามกำหนดการไงครับ คือ ผมคุณผู้ชมย้อนดูดีนะ คุณผู้ชมดูวันที่คุณเศรษฐาโดนถอดถอนออกจากนายกใช่ไหม อีกวันหนึ่งประชุมเลยไม่เห็นคุณรอเลย ที่จะประชุมเตรียมตัวนายกเนี่ยไม่เห็นคุณรอเลย คุณเศรษฐาพ้นจากนายก วันพุธ วันพฤหัสประชุมเลยครับ วันศุกร์ เปิดสภาโหวตเลยครับ ที่ทำไมตอนเลือกนายกเนี่ยมันเร็วจัง มันเร็วจัง จำได้ใช่ไหมคุณเศรษฐาโดนวันพุธ วันพฤหัส ประชุมพรรค ประชุมพรรคร่วมประชุมสส วันศุกร์ โหวตเลย ทำไมทำได้ภายใน2 วันครับ ทำไมทำได้ภายใน2 วัน ล่าสุด เนี่ย ที่ วันพรุ่งนี้ไปถวายสัตย์ใช่ไหม วันเสาร์เปิดประชุมครม.นัดพิเศษเลยเห็นไหม วันเสาร์เปิดประชุมครม.นัดพิเศษเลยผมถามว่าสมมุติว่าวันพุธเนี่ย คุณประชุม คุณแถลงนโยบายเสร็จคุณเปิดประชุมครม.นัดพิเศษวันพฤหัสได้ไหม ใครที่เชียร์รัฐบาลอยู่เนี่ยคุณอย่าไปอวยกันเยอะ นะผมถามว่าถ้าประชุม ถ้าผ่านสภาเนี่ยวันพุธเปิดประชุมครม.นัดพิเศษวันพฤหัสได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม วันศุกร์ก็ไม่ได้เหรอ วันเสาร์ก็ไม่ได้เหรอ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้เหรอ ทำไมต้องไปรอวันจันทร์วันอังคาร นะทำไมต้องไปรอวันจันทร์วันอังคาร เพราะตั้งแต่กรณีของคุณเศรษฐา และก็มาตั้งแต่กรณีของ ล่าสุดเนี่ยที่เปิดประชุมครม.นัดพิเศษวันเสาร์เนี่ย ยังทำเป็นกรณีพิเศษได้เลย เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำมันทำได้ และผมก็มีความเชื่อ เมื่อวานนี้ผมฟังจากคุณอดิศรเพียงเกษนะ คุณอดิศรเพียงเกษสสพรรคเพื่อไทยบอกว่า คุณสมบัติพิเศษของคุณอุ๊งอิ๊งเอาละเป็นคนรุ่นใหม่ และเท่าที่คุณอดิศรสัมผัสเนี่ยเป็นคนไวต่อปัญหา ผมก็ลุ้นนะแล้วก็เป็นคนน้ำไม่เต็มแก้ว คำว่าเป็นคนไวต่อปัญหาเนี่ย คือตอนนี้ทุกคนต้องยึดหลักก่อนชาวบ้านชาวช่องโดยเฉพาะที่โดนน้ำท่วมเนี่ยจะตายอยู่แล้ว หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคา590 บาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละ390 บาทด้านในมี10ซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคนนะครับโดยเฉพาะ Normal ยุคนกับ Easy ยุคนเนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้ว590 ขายแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับ1ชุดมี10ซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ 6 7 8 เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคลออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุ30กว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัย40นะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้า2ไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B12 เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่1นะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนแล้ว ไม่ให้อ้วนละเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคลชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอย.ตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ590แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลย390 1กล่องมี10ซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคน Easy ยุคนหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกิน5 6 7 เดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่2นะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่3หาตัวช่วยแล้วครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับ หมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับ ก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่า เราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับ และเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไป ส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับ กาแฟที่ผมยุคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียง 390 บาทนะครับ สนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับ ผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็ก ๆ ที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงาน เลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆ ก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับ ต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้น เราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชม เราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไป ขอบพระคุณครับ